เลี้ยงกระต่ายไว้4ตัว นะคะ 1 2 3 4แล้วก็จะวันนี้จะไปตัดหญ้าขนให้เขา ต้องเตรียมไว้ให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ากินเก่งมาก เนี่ยชุดตัดหญ้าขนเนี่ยค่ะ มีถุงมือเสื้อแขนยาว กางเกง นะคะ แล้วก็ หญ้าขนนี้ก็จะอยู่ ข้างๆบ้านนะคะเป็น พื้นที่ว่างเปล่า เนี่ยค่ะ พื้นที่ว่างเปล่าหญ้าขนเยอะมาก เวลาตัดมันจะมียุง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแต่งตัวให้มิดชิดนะคะ ยุงก็จะมาตอมเวลาเราตัดหญ้า เนี่ยค่ะอันนี้ตัดบางส่วน เพื่อสุขภาพของกระต่ายที่เรารักเราจะต้องมา ตัดหญ้าขนให้เขาค่ะตัดไปเยอะๆแล้วก็แช่เย็นไว้ นะคะ